และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึง Ragnarok Origin และ ซิล M Serve C ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเพราะผมค้างครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า LaTale Mobile นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่าความจริงแล้วเนี่ยสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยเคยเอามาเปิดบริการครับแล้วก็ประเด็นสำคัญครับมันเนี่ยเคยมีภาษาไทยแล้วด้วยนะท่านผู้ชมครับเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วครับแต่ณตอนนี้เนี่ยในส่วนของเซิร์ฟที่ว่ามันมีภาษาไทยเนี่ยตอนนี้เขาเนี่ยได้ทำการปิดบริการไปแล้ว แต่ณตอนนี้ครับในส่วนตัวเกมนี้เนี่ยได้นำเอามาเปิดอีกครั้งครับในส่วนของ store ของไต้หวันนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่สนใจครับในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะเอาไว้ให้ครับตรงด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยนั่นเองครับและสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ ไปครับผม เอาละฮะท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมันยังไม่มีภาษาไทยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางระบบนะครับหรือว่ารวมไปถึงครับชื่อคลาสสายอาชีพเนี่ยอันนี้เนี่ยผมอ่านไม่ออกจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยลองดูไอคอนมันเนี่ยแบบผ่านๆไปก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนการเลือกคลาสสายอาชีพเนี่ยของเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะทำการ fix เพศของตัวละครครับ และแน่นอนครับว่าในทางระบบเนี่ยก็จะมีถึง แปด ตัวละครด้วยกันครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับ แล้วเสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมครับตรงมุมด้านขวามือเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะทำการบอกค่า status เริ่มต้นด้วยนะท่านผู้ชมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันโดดเด่นด้านไหนนะครับหรือเอาง่ายๆแหละว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดูสัญลักษณ์ครับตรงคลาสสายอาชีพได้เลยนะครับก็อย่างเช่นในตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักเวทนะครับแต่ตัวนี้ล่ะท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นเวทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นหน้าแรกเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบแท้งนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีดวงดาวครับเป็นการประเมินด้วยครับว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันเล่นยากหรือว่ามันเล่นง่ายครับแล้วเสร็จทีนี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยเลือกสายอาชีพครับที่พึงพอใจได้แล้วครับในทางระบบเนี่ยก็จะพาเรานะครับมาทำการตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยผมลืมบอกไปครับก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แนวเก็บเลเวลนะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบ auto quest แล้วก็รวมไปถึงครับระบบ auto bot นะครับแล้วก็ในส่วนภาพกราฟิกครับแล้วก็รวมไปถึงครับ interface เนี่ยจะคล้ายๆเกม Maple Story นะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าหากใครเนี่ยชอบเกมครับในเรื่องของกราฟิกเนี่ยแบบ สอง ดี ครับหรือว่าใครเนี่ยเป็นแฟนครับเกม Maple Story มาก่อนเนี่ยก็น่าจะถูกจริตครับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับก็แน่นอนครับอันแรกอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของทรงผมนะครับตอนต่อมาครับอันนี้เป็นเฉดสีของทรงผมนะครับเป็นดวงตานะท่านผู้ชมครับก็จะมีให้เราเนี่ยทำการปรับแต่งแบบนิดหน่อยครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งรูปร่างโมเดลครับจนพึงพอใจได้แล้วครับก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบตัว gameplay แบบคร่าวๆกันบ้างนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมครับมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการปีนเถาวัลย์ปีนบันไดด้วยนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าบางที monster เนี่ยมันอยู่ตรงด้านบนนะครับและรวมไปถึงครับการลง dungeon ท่อนงท่อน้ำด้วยนะท่านผู้ชมครับก็ต้องไต่บันไดนะครับและเราเนี่ยสามารถกระโดดครับหรือว่าทำการ dash ได้ด้วยนะท่านผู้ชมครับแล้วเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ skill ของเจ้าเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่ามีแบบโคตรเยอะแบบจัดๆครับแล้วก็ในเรื่องของ damage เนี่ยขึ้นกันแบบยับยับกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เนี่ยผมเนี่ยแค่เลเวลยี่สิบสามนะท่านผู้ชมครับถ้าว่าคนเวลเยอะๆเนี่ยตี monster เนี่ยดอกหลักหมื่นถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนั่นเองครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของระบบต่างๆภายในตัวเกมกันบ้างนะครับก็อันแรกเนี่ยอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบการ craft อุปกรณ์นั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาวัตถุดิบต่างๆครับแล้วก็รวมไปถึงครับเงินภายในเกมด้วยนะครับมาทำการ craft item นะครับส่วนนี้ล่ะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของชุดนะครับอาวุธป้องกันนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับผม drop item วักเกตสีม่วงจาก monster นะครับก็ทำการใส่ได้เลยนะครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของหิน gem ต่างๆนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับเนี่ยสามารถครับกดดูได้เลยนะครับก็ไปแบบคร่าวๆเนาะเพราะว่าตัวเกมมันยังไม่มีภาษาไทยนะครับก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละผมเนี่ยยังอ่านไม่ออกนะท่านผู้ชมมันเป็นภาษาจีนนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับตอนต่อมาล่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ dungeon รายวันนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกครับตามระดับเลเวลต่างๆเห็นไหมยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็น่าจะเป็นเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับตอนสุดท้ายเนี่ยต้องระดับเลเวลครับถึงหนึ่งร้อยห้าด้วยกันนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดด้วยครับว่าแต่ละวันเนี่ยเราเนี่ยสามารถลงได้กี่ครั้งนะครับก็ยังไงเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับมาทำการลงด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับครับในส่วนของวัตถุดิบต่างๆครับแล้วก็รวมไปถึงครับอุปกรณ์ระดับสูงนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบครับการตกแต่งรูปร่างทรงผมนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยในการสร้างตัวละครเนี่ยทรงผมเนี่ยที่ว่าเขาเนี่ยจะให้เราเลือกเนี่ยมันเนี่ยจะมีค่อนข้างที่จะน้อยถูกต้องไหมซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับมาทำการตกแต่งภายในเกมได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของทรงผมพวกนี้ครับเขาเนี่ยจะใช้ item ด้วยเห็นไหมให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูด้วยนะครับและพอเราท่านผู้ชมเนี่ยเลือกทรงผมที่พึงพอใจได้แล้วครับก็สามารถครับทำการย้อมสีได้ด้วยนะครับสีดวงตานู่นนี่นั่นปรับได้หมดเลยภายในเกมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต่อเวลาท่านผู้ชมเนี่ยสร้างตัวละครมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเนี่ยยังไม่เฟี้ยวครับสามารถมาปรับแต่งทีหลังได้นั่นเองครับตอนต่อมาครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของตู้เสื้อผ้านะครับท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับว่าความจริงแล้วเนี่ยมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของชุดแฟชั่นด้วยครับแต่ว่าผมเสียดายนิดนึงท่านผู้ชมครับเกมนี้ไม่สามารถทำการกดดู preview ได้นะครับ มันเนี่ยจะมีเพียงไอคอนอย่างเดียวนะครับความจริงแล้วชุดแฟชั่นมันก็จะบวกค่า status ต่างๆด้วยส่วนต่อมาล่ะท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นครับในเรื่องของนะครับเนี่ยแฟชั่นนั่นเองนะครับก็จะมีในเรื่องการจัดอันดับนู่นนี่นั่นส่วนนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบฉายานะครับเห็นไหมท่านผู้ชมยิ่งเป็นฉายาที่แบบ rare ๆเนี่ยมันเนี่ยก็จะมีแสงฟุ้งฟิ้งออร่าด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมโคตรเฟี้ยวแบบจัดๆและก็ประเด็นสำคัญครับเขาเนี่ยก็จะบวกค่า status ต่างๆให้กับตัวละครนั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบการอัปเกรดหรือเอาง่ายๆแบบภาษาบ้านๆแหละท่านผู้ชมมันก็คือในส่วนของระบบการตีบวกนั่นเองนะครับรู้สึกว่า rate ของการตีบวกของเกมนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะท่านผู้ชมเห็นไหมผมบวกสองถ้าผมเนี่ยจะไปบวกสามครับโอกาสติดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับก็อย่างเช่นเห็นไหมอันนี้เนี่ยผมเนี่ยบวกสี่จะไปบวกห้าเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นแล้ว rate ของการตีบวกของเกมนี้จะค่อนข้างที่จะโหดนิดหนึ่งครับส่วนหมวดหมู่ครับเนี่ยตรงมุมด้านขวามือครับตรงด้านล่างเนี่ยอันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบการฝังหินแจมนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นการฝังอัญมณีนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่าในเรื่องการฝังอัญมณีพวกนี้ก็จะเป็นการเพิ่มค่า status พิเศษให้กับตัวละครแล้วก็รวมไปถึงครับค่า ซี พี ของตัวละครเนี่ยก็จะทำการเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบภูตหรือว่าระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยท่านผู้ชมสามารถทำการ อีโว หรือว่าพัฒนาร่างให้กับเขาได้ด้วยหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะทำการครับเรียน skill พิเศษได้เลยเห็นไหมซึ่งในส่วนของ skill เนี่ยสามารถติดตั้งได้ถึงสาม skill ด้วยกันครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันเนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของระบบคอลเลกชันของสัตว์เลี้ยงด้วยครับซึ่งในส่วนตรงนี้แหละท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับมาทำการกดส่องดูได้นะครับซึ่งในส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เป็นเกรดระดับที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นก็คือระดับ เอส เอส นั่นเองเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมสามารถกดดูเกรดคุณภาพมันได้เลยนะครับส่วนนี้แหละท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นครับในเรื่องครับของการเพิ่มคุณสมบัติของ option ของอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็อย่างเช่นเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยมันเป็นภาษาจีนนะผมอ่านไม่ออกเห็นไหมมันบวกหนึ่งครับแล้วเสร็จทีนี้ถ้าว่าผมเนี่ยมีวัตถุดิบที่เพียงพอครับสามารถเพิ่มค่า status ตรงนี้ได้นะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับไปกันแบบว่องไวเลยก็แล้วกันเกมนี้ไม่มีค่า stamina นะเห็นไหมผมตี monster ก็ drop item มาแบบเรื่อยๆนะครับเสร็จอันนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ว่ามันเป็นรูปดาบเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบ ranking นั่นเองนะครับก็สามารถครับมาทำการกดดูอันดับได้นะครับและสำหรับใครที่ว่าเพิ่งดาวน์โหลดมาตัวเกมเนี่ยจะทำการแจก item ด้วยนะครับเนี่ยกล่องจดหมายกดตรงนี้เลยนะครับจริงๆแล้วมันจะมี item เยอะแยะมากมายครับแต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ยได้ทำการกดรับไปแล้วนะครับมันก็เลยหายไปนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ในเรื่องของ skill ของเจ้าเกมนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเนี่ยจะมีในเรื่องการเปลี่ยนคลาสพิเศษหรือเปล่าเห็นไหมครับ skill เนี่ยมันเนี่ยจะมีสอง preset ด้วยกันครับอันแรกจะเป็นดาบใหญ่นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยอันนี้จะเป็นคล้ายๆกระบองนะท่านผู้ชมเห็นไหมรูปร่างของ skill เนี่ยก็จะทำการปรับเปลี่ยนไปโดยทันทีนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆครับ skill ของเกมนี้มีแบบโคตรเยอะแบบจัดๆและ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนั่นเองครับส่วนระบบสุดท้ายครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบตลาดกลางนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งเขาเนี่ยจะใช้เจ้าแต้มไอ้สีทองๆนี้แหละท่านผู้ชมครับได้มาจากการเติมเงินนะครับมาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดกลางครับเพราะฉะนั้นแล้วสายฟรีเนี่ยสำหรับใครครับที่ว่าหา item ดีๆได้ก็สามารถหาแต้มจากการเติมเงินได้จากในส่วนของระบบตลาดกลางได้เลยนั่นเองครับ แล้วเสร็จทีนี้ครับในเรื่องของระบบภาพเนี่ยของตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นครับภาพก็ค่อนข้างที่จะน่ารักครับก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละว่าสำหรับใครครับที่เป็นแฟนคอครับของเกม Maple Story เนี่ยก็น่าจะถูกใจครับสำหรับเกมแนว สอง ดี นั่นเองครับและซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่สนใจครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม